อร่อยกับซุปเปอร์สตาร์ต้องดูรู้ราของดี เมนูเพื่อซุปเปอร์สตาร์อยู่ที่นี้ ครัวเชฟซุปตาร์
Little India เมืองไทย ย่านที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่มีสีสันที่จัดจ้าน
โหอันนี้ก็น่ากิน โอ้ รวมถึงอาหารอินเดียแท้ๆ ที่มีความเก่าแก่เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ซ่อนอยู่ในย่านนี้เลยครับ
ดีดิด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  <laughs> โอเคมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่พาหุรัดครับ หรือว่าที่เรียกว่าย่านของ Little India ซึ่งเป็นย่านที่จัดจ้านด้วยสีสันมนต์เสน่ห์ที่ต้องบอกว่ามันแบบ
อืม
เป็นแบบระดับ โฟร์ ดี เลยทีเดียว
อืม
โฟร์ ดี ยังไงใช่ไหมครับ โฟร์
อืม
ดี คือมีรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหม
อ่า
รูปก็คือภาพของความเป็นอินเดียครับพี่เชฟพึก
อ่าโอเค
นะครับรสก็คือเรื่องของเครื่องเทศที่เราเดินไปแล้วก็ได้เจอกลิ่นก็คือเรื่องของธูปกำยานหอมๆนะครับ แล้วก็เสียงก็จะว่าด้วยเรื่องของเพลงตลอดเส้นทางก็จะเปิดเพลงแบบพาราตะให้เราได้ยินนะ
อืม อ่า โอเค
นะครับ
จะว่าไปคิดตามแบบที่ benjy พูดก็ถูกนะครับผม
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของรสชาติ
อ่า
เรามาอยู่ถิ่นเขาละ
ครับผมที่พาหุรัดที่อินเดีย่ที่ถิ่นของ
ใช ใช่
Little India
ใช่ครับผม
ครับ
วันเนี้ยนะครับ ผมขออนุญาตพา benjy แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน มาชิมอาหารครับผม
ลาปากอีกแล้วนะคะ
อ่า แต่ว่าไม่ใช่อาหารอินเดียธรรมดา
อ๋อ
เพราะว่าร้านเนี้ยนะครับผมถือว่าเป็นตำนานที่เป็นร้านอินเดียร้านแรกๆ ร้านต้นๆของเมืองไทยเลย
ว้าวแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับ แล้วต้องบอกว่าที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นคือนี่คือครั้งแรกของ benjy ที่จะได้ชิมอาหารอินเดีย
อ่าครับผม
ครับ
ร้านเนี่ยเขาซ่อนอยู่ในย่านนี้เลยครับ เดี๋ยว
ครับ
เราไปดูกันครับ
ไปเลยครับผมไปทอดสูตรซุปตากันเลย
นี่เบนจี้เบนจี้นี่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 ทอดใหม่ๆทอดใหม่ๆอืม
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าของอินเดียด้วย
อ่าใช่ใช่
เชิญครับ
นี่นี่
อ่า
ครับ benjy ครับ ตอนเนี้ยผมขอแนะนำ
ครับ
คุณจิมครับผมเจ้าของร้าน Royal India
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีคัรับ
คร บ
สวัสดี
ยินดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับคุณจิมครับ
ก็ นมัสเตยีป่ะฮะ
ใช่ครับ Namaste
อ่านมัสเตย
Namaste ครี
ยี
นี่เราขออนุญาตทักทายเป็นภาษาอินเดียสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าคุณจิมต้อนรับลูกค้าตั้งแต่ทางเข้าเลย
ับ ครับผม
เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการเพ้นให้แบบ
ใช่ครับ
บรรยากาศของความเป็นแบบอินเดียมากๆ
อินเดียอินเดีย
อืม
นะครับตื่นเต้นแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตวันนี้เห็นบอกจะพามาชิม
ใช่ครับผม
<laughs> รออยู่พักหนึ่งแล้วพี่เชฟ
งั้นเชิญเลยครับ
อ่าเชิญคร
งั้นัเข้า
บ
เชิญเลยครับเชฟครับ
เลยนะครับได้ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของร้าน Royal India Restaurant แล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ให้ความเป็นอินเดียสุดๆเลย
อืม
นะครับรวมถึงสิ่งที่วางอยู่ข้างหน้านี้เป็น
ครับผม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นอ่ะพี่เชฟ
มีแค่บางส่วนครับ
นี่แค่บางส่วนนะครับซึ่งเป็นเมนูเด่นๆที่วันนี้คุณจิมเลือกมาให้เรานะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าขอกระซิบก่อนนะครับเบนจี้
ครับผม
ผมมาแอบมาทานร้านนี้แล้วครับผมเนี่ยเป็นร้านโปรดผมเลย
ว่าแล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณ
อาหารเนี่ยเมนูเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
เราเคยได้ยินคำหนึ่งที่คนชอบพูดว่าเฮ้ยเวลาคนอินเดียเนี่ยอยู่ที่ไหนของโลกก็ตามอ่ะเขาคือครอบครัวครับเขา
อืม อืม
ครับ
บอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะดูแลหรือเอื้อเฟื้อหรือมีความช่วยเหลือกันได้เหมือนเป็นแบบ โยงใยกันเป็นครอบครัวจริงๆอันนี้คือหมายความว่ายังไงครับ
ถูกต้องครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยคนอินเดียเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความอนุรักษ์ในเรื่องของอาหารตัวเองอะนะครับไปที่ไหนเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออาหาร
ครับ อ่
อื
นะครับ
า
ม
คือจะไปอยู่ในมุมไหนก็ตามเนี่ยอย่างแรกเลยที่เขาจะไปเตรียมก็คือดูวัตถุดิบที่ สามารถที่จะมาแปลงเป็นอาหารของตัวเองหรือว่าอาหารอินเดียได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นก็คือในลักษณะของร้านอาหารและ
อืมครับ
ก็เหมือนกับเป็นชุมชน
มันก็จะง่ายขึ้น
อ่าเป็นชุมชน
ที่ที่หนึ่งที่พอจะแลกเปลี่ยนหรือว่าให้ข้อมูลกัน
อืม อืม
ครับ
อืม
เดือดร้อนหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรไปเนี่ยมุ่งหน้าไปร้านอาหารอินเดียเนี่ย
อืม
ครับ
ได้แน่ๆ
อืม
ครับ
จะครบไม่ครบแล้วแต่สถานที่นั้นๆ
อืมอืม
ครับ
คราวเนี้ยผมอยากจะถามนิดนึงครับว่าแล้วเอกลักษณ์ของรสชาติของอาหารอินเดียเนี่ยให้คุณจิมช่วยอธิบายให้ผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงว่าเอกลักษณ์เอ่อหรือว่าความเป็นตัวตนของอาหารอินเดียเนี่ยรสชาติมันจะประมาณไหน
อืม
ครับ
ครับผม
โอเคแยกหลักๆได้สองสองประเภทนะครับถ้าเป็นอาหารนะนะครับ
อืม ฮะ
เอ่อบางบางคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า
อืมอืม
อินเดียจะต้องหวานเสียหมด
อืม
อืม
แต่จริงๆไม่ฮะ
อืมครับผม
ในอาหารอินเดียเนี่ยเอ่อถ้าเป็นกับข้าวนะครับอาหารก็คือส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
จะมีความมันแล้วก็เผ็ด
อ่า
เผ็ดในที่นี้ไม่ได้เผ็ดด้วยพริกนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเทศ
ครับผม อ่า
อ่า
ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแล้วก็ของอินเดียเนี่ย
ครับ อืม
ก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นเครื่องเทศซะส่วนใหญ่
ครับอ่า
ก็ก่อนจะไปถอดสูตรซุปตากับพี่เชฟพื้นนะครับขออนุญาตให้คุณจิมสอนเทคนิควิธีการทานหน่อยครับว่าทานยังไงกับเจ้าเมนูนี้ครับ
โอเค ได้ครับผมง่ายๆนะครับขออนุญาตเอ่อ
เอาแบบเหมือนเราแบบทานจริงๆอยู่บนโต๊ะจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับผมคืออย่างแรกครับก็คือไก่นะครับ
ตักขึ้นมาก่อนเลย
ถูกต้องครับแล้วที่ขาดไม่ได้คือซอสนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่าวิธีการที่ทานคู่กันคือจริงๆในอินเดียนะครับเขาจะนิยมทานแป้ง
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ โดยหลักจริงๆ
ครับ
ก็จะฉีกให้มันพอคำนะครับ
อ๋อ คือยกมาเลยทั้งแผ่นแล้วเราก็มาฉีกของเราเอง
ถูกต้องครับ หรือว่าจะแบ่งครึ่งก็ได้
ครับ
ถ้าบางที่เนี่ยเขาก็จะใช้แบบ คือถ้าเป็นบางท่านที่เขาเป็นอยู่แล้ว
หั่นมาเลย
เขาก็จะฉีกเอา
อืม
อ๋อ
นะครับ คือกดแล้วก็ฉีกให้มันเป็นคำ
อ๋อ
หรือว่าถ้าสมมติเรายังมือใหม่อยู่ก็ฉีกเอาแค่
ครับ มุมมัน
อ่า
คือเป็นมุมให้พอพอดีคำนะครับ
ครับครับ
อืม
แล้วก็ทำในลักษณะคือจีบให้เป็นค
จีบจีบ
อืม
ำนะครับ แล้วก็ตัก อันนี้คืออาจจะเป็นช้อนร่วมนะครับแต่ถ้าเป็นอินเดียจริงๆเนี่ยเขาก็จะ
อืม
ตักเลย
ตักอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อืม
ที่เป็นจีบจีบคือเอาไว้เป็นทำอย่างนี้
แล้วก็ ถูกต้องครับ
แล้วก็ทานเลย ต้องบอกว่ามันมันไม่ได้ฉุนแบบที่เราคิดเลยอะ
อืม
มาทำแต่จริงๆที่เราเคยไปทานที่แบบ เราทำกันเองอะไรเงี้ยมันฉุนกว่านี้ครับแต่นี่โอเคมากเลยครับ
อืม อืม
ครับ
ไม่ผิดหวังครับอย่างนี้ ต้องให้พี่เชฟร่วมถอดสูตรร้านแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างนอกดีกว่า
อ่า
ยินดีครับ
นะครับไปเลยครับคุณผู้ชม
ได้ครับ
ช่วงถอดสูตรซุปตาร์
พร้อมแล้วครับกับการถอดสูตรซุปตาในวันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยถ้าหากได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์สัญจรไปมา
ครับผม
เนื่องจากตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของพาหุรัด
อ่า
มันก็ดีแหละเราจะได้แบบเออนะได้กลับมาย้อนอดีตของคุณจิมเราด้วย
ครับ อ่า
ครับ
นะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมผมขออนุญาตยืมสูตรของทางร้าน Royal India ของคุณจิมครับมาดัดแปลงเล็กน้อยนะครับในรูปแบบของเมนูครัวซุปตาของเรา
ยินดีครับ
นี
นะครับ
่
ก็เมนูที่ benjy ลองชิมดูแล้วติดใจ
และชอบที่สุดครับ
ก็คือเมนู Chicken Tikka Masala
นี
ครับ
ครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาดัดแปลงเปลี่ยนจากเนื้อไก่
่
ครับ
ครับผมมาใช้ เนื้อแกะแทนนะครับผมเหตุผล
ครับ
ซึ่งมาเป็นซี่โครงเลย
ใช่ครับผมวัตถุดิบสดสะอาดส่งไวนะครับผมสามารถสั่งได้ง่ายๆด้วยปลายนิ้วนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เจโกเม่ ดอท คอม วันนี้เราใช้เนื้อแกะนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมเลือกใช้เนื้อแกะเนี่ยนะครับเพราะว่า อ่าก็สั่งได้ง่ายทาง เจโกเม่นะครับผมแล้วก็เนื้อแกะเนี่ยพอมันเป็นแบบ
ใช่ครับ
chop นะครับหรือว่าติดซี่โครงแบบเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
เนื้อจะนุ่มใช้เวลาปรุงใช้เวลาเตรียมไม่นาน
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ที่สำคัญถ้าเราสั่งผ่านเจกูเม่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาตัดแต่งมาแล้วนะครับเป็นซี่ๆพร้อมใช้งานเลย
สะดวกมาก
ใช่
นะครับ
ครับ
มาคุยกันนิดนึงดีกว่าครับกับที่มาของ
ครับผม
Royal India นะครับ
ครับ
กี่ปีแล้วครับ
เอ่อ นับถึงวันนี้น่าจะเข้าเป็นปีที่ หกสิบสี่ แล้วครับ น่าจะหมด
หกสิบสี่
น่าจะหมดปีที่ หกสิบสี่
โอ้โหนี่
อย่างที่พี่เชฟเพิ่งบอกเลยมันคือตำนาน
กำลังจะ
ผมทำผมเตรียมไปผมได้ยินปุ๊บตกใจเลยครับหกสิบ
ครับ
เออ
สี่
ก็ถ้าคือง่ายๆเลยก็คือร้านอาหารอินเดียร้านแรกในเมืองไทย
โอ้โห
confirm เลยนะครับตั้งแต่รุ่นไหนฮะรุ่นคุณปู่เลย
ครับผม ตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วครับผม
แล้ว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 มาเป็นร้านอาหารได้ยังไงครับถ้าย้อนหลังไปเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
คือจริงๆต้องต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือคุณปู่เนี่ยเป็นผู้อพยพนะครับ
ครับ
อืม
มาจากอินเดีย
ครับ
นะครับ ตอนที่ว่าล่องมาขึ้นจากทางใต้บ้านเราอะนะครับ สุดท้ายก็มาบรรจบที่กรุงเทพกับกลุ่มเพื่อนๆ
ครับ
ทีนี้ในกลุ่มที่มาเนี่ยก็ด้วยความบังเอิญว่ามีคุณปู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นผู้มีสามมีความสามารถในเรื่องของอาหาร
คือทำอาหารเป็นพ่อครัวอ่
ใช่ก็คือ
อืม
า
ทำทานกันเองนี่แหละครับในกลุ่ม
ครับในบ้าน
อ๋อ
เพื่อนๆ
อืม
ก็นานๆเข้าเนี่ยก็เหมือนกับเพื่อนๆก็เริ่มมีความจะต้องต่างคนต่างไปหาอาชีพและ
อืม
ครับ
หาเลี้ยงตัวเองเนี่ยก็เลยแนะนำคุณปู่ว่าคุณควรจะทำอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจนะ
อ๋อ
คือเบื้องต้นเนี่ยเริ่มจากกลุ่มพวกเราก่อนนี่แหละ
ครับคือทำทานกันเองแบ่งเพื่อนๆทานแต่รสชาติได้ไงอ่
ใช่ ถูกต้องก็คือ
อ่า
า
เขาคนอินเดียนิยมทานอาหารที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับ ก็เลยแบบบางทีออกไปไหนไปไหนเนี่ยก็จะเป็นนิยมคือปิ่นโต
อืม
ก็เริ่มเปลี่ยนวิวัฒนาการวัฒนธรรมการกินเกิดขึ้นก็เป็นธุรกิจเต็มตัวก็คือมีการตั้งร้านที่นี่เป็นที่แรก
ครับ
สำหรับเมนูซุปตาของเราวันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อที่เราดัดแปลงมาจากเมนูชิคเก้นทิกก้ามาซาล่า
ครับ
ครับผม
นะครับวันนี้เราใช้เนื้อแกะ benjy เมื่อกี้ benjy คุยกับคุณจิมแป๊บเดียวเห็นไหมผมหั่นมันง่ายมากเพราะว่าอะไรเพราะวัตถุดิบเขาเตรียมมาแล้ว
จ้ะ เสร็จแล้ว จ้ะ
ครับ
นะครับผมคราวนี้เมื่อกี้พอเราได้ชิมตัวเมนู original เนี่ย
ครับ
เรารู้เลยว่าตัวเนื้อไก่เนี่ยถูกปรุงด้วยเครื่องเทศ
อืม
ถูกต้องครับ
เข้มข้นนะครับผมแล้วก็ตัวซอสเนี่ยก็เป็นซอสเครื่องเทศที่แบบเคี่ยวมาเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้เผ็ดเกินไป
อ่
ครับ
นะฮะทุกอย่างเข้ากันพอดี
าครับ ครับ
นะฮะคราวนี้ผมไปแอบไปถามคุณจิมมาเขาบอกว่าของแท้ๆเนี่ยตัวไก่เนี่ยต้องเสียบเหล็กแล้ว
ครับ
ถูกต้องครับ
ก็ย่างในเตาเทนดูรี่
อ๋อมันจะได้แบบทั่วถึงความร้อน
อ่า อ่าใช่แต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงไม่มีใครมีเตาเทนดูรี่ที่บ้าน
ถูกต้อง
ครับ
นะเราก็มาดัดแปลงใช้กระทะแทนเหล็ก
ครับผม ครับ
นะครับผมก็น่าจะ
ชอบการทำการบ้านของพี่พึกมากเลยอะตอนนี้ก็คือพี่จะพึกจากการโรยเรื่องของเครื่องเทศไปแล้ว
อ่า ใช่ครับแล้วก็มีเครื่องเทศไอตัวทิก้านะครับโรย
นะครับ ซึ่งจริงๆพวกเครื่องปรุงเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ตามทั่วๆไปเลย
ณปัจจุบันหาได้แล้วอะนะครับใช่ครับผม
ไม่ยากมากแล้วครับ
อาหารอินเดียเนี่ยนะครับผมก็ผมลองไปถามถามไปทำการบ้านมาโอ้เครื่องเทศเขาเยอะมากจริงๆ
ครับ
เยอะมากๆครับ
นะครับถ้า
มีหลากหลาย
ถ้าเราไม่ไม่ได้เป็นคนอินเดียหรือว่าเราไม่ได้
คุ้นชิน
เอ่อ คุ้นชินเนี่ย
อืม
ใส่ไม่ถูกเลยครับอืมเยอะ
ถูกต้องครับ
ก็เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนพริกแกงไทยอ่ะก็
มาก
ถูกต้อง
มีหลากหลายเหมือนกันถ้าใส่ผิดพริกแกงนี่คือเปลี่ยนเมนูทันทีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่นะ
เออโอเคครับงั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะทำอะไรต่อแล้วกัน
อ่านี่เราหมักอ่าหมักเครื่องเทศนะครับผมแล้วเราก็
ครับ ตั้งเตา
ตั้งเตาเลยครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้รสชาติมันแบบยังเหมือนเดิมไหมคุณจิม
เหมือนเดิมครับ คือผมต้องอธิบายอย่างนี้นิดหนึ่ง
ครับ
เนื่องจากวันเวลามันค่อนข้างจะยาวนานนะครับ แต่สูตรเนี่ยก็ยังคงเดิมอยู่
ครับ
นะครับ สูตรนี้ถามว่ามันเป็นสูตรโดยเฉพาะของเราหรือเปล่า เปล่านะครับ มันเป็นอาหารที่เราปรุงกินที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วแต่ความพิเศษ อย่างสิ่งหนึ่งสังเกตได้ในในที่ร้านเราอาจจะไม่สวยงามกับที่อื่น เนื่องจากว่าเราไม่ได้ปรุงด้วยซอสเพิ่มสีสันอะไร
ครับ คือปรับเปลี่ยนมันอะไรมันคือเป็น origi จริง
ถูกต้องครับของเรานี่คือถ้าใช้ง่ายๆก็คือว่าต้นตำรับจริงๆ
ๆครับ
ที่ทานที่บ้านอย่างไรคุณก็ทานที่นั่น เอ่อ อาหารชนิดนั้นที่นี่เช่นกัน สิ่งหนึ่งที่ที่คุณปู่และคุณพ่อสอนมาตลอดเลยว่าเรามีอาชีพขายอาหาร เราไม่ได้ขายชื่อของเรา เลยสังเกตได้ว่าไปบางที่อาจจะไปเห็นป้าย Royal India
อืม
นะครับ แต่ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
เพื่อนบ้านเราหาได้ทุกประเทศ แต่ไม่ใช่ของเรา
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ของเราจะมีเพียงแค่สี่สาขาในกรุงเทพเท่านั้น
โอ้โห ครับ
อีกแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะ
จะเสร็จแล้วเหรอ
เพราะว่าเนื้อแกะเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันสุกเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียว
อ่
ถูกต้องครับ
นะครับเราจะพยายามให้เนื้อตรงกลางเนี่ยยังมีสีชมพูอ่อนๆอยู่นิดนึง
า ครับ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวพอเนี่ยครับสีเริ่มเกรียมสวยแล้ว
อืมอืมอืม
นะเดี๋ยวเราเอาตัวซอสทิกก้ามาซาล่านะครับใส่คลุกลงไปนะให้มันดูดน้ำซอสเข้าไปในเนื้อแกะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำผัดเครื่องเคียงกันต่อแป๊บเดียวครับผม
ครับ อ่า ครับ
ครับ
อ่า
ผม
ทั้งหมดมีอยู่สี่สาขา
อ่า
ครับผม ก็คือทุกคนในครอบครัวจะดูแลแต่ละสาขาไป
ครับ
ครับผม
ก็คือก็ก็ยังเป็นคนในครอบครัวเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจิมเมื่อกี้ยังเห็นคุณจิมเข้าครัว
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
ไปดูเองอยู่เลยส่ง ไลน์แมนส่งระบบไรเดอร์ครับคุณจิมก็แบบเอ้ย
ทำเองครับ
ยังไงนู่นนี่นั่น
รับเองครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณอยากทานอาหารอินเดีย original จากคุณจิมก็ได้ทานแน่นอน
ครับ
จะเป็น original ส่งตรงถึงคุณเลย
ใช่ครับผม
นะครับหรือมาทานที่ร้านก็ได้
ยินดีเลยครับ
นะครับ
เมื่อกี้ตอนที่ benjy กับคุณจิมคุยกัน
ครับ
นะครับผมเนื้อแกะเนี่ยมันเริ่มตึงตึงตัวแล้วนะครับผมเราเริ่มเห็นมีมีมีจูสหรือว่ามีน้ำเนี่ยนะครับเป็นสีชมพูชมพูเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับก็แปลว่ามันใกล้ใกล้ได้ที่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
นะครับผมก็เอาซอสทิก้ามาซาล่าเนี่ยนะครับผมมาทาเคลือบลงไปแล้วก็ปล่อยให้เขาสุกต่ออีกนิดนึงจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันครับ
ครับผม
อันนี้คือแป้ง เอ่อปานิปุริใช่ไหมครับปานิปุริเนี่ยเป็นแป้งเอ่อแป้งสาลีชนิดหนึ่งที่พอเอามาทอดแล้วมันจะเป็นลูก
ใช่ครับผม
อา
กลมๆใช่ไหมค่รับฮะ
ซึ่งเบนเคยเห็น
ครับ
ในสารคดีทางทีวีครับ เวลาเขาไปเหมือนเป็นร้านสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วเขาก็จะถือคนละลูก คนที่เป็นพ่ออ่าคนทำอาหารเขาก็จะทำในหม้อใช่ไหมเขาก็จะตักตักตักแล้วเขาก็ตักใส่ปากได้เลยอ่าก็คือลูกเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
จากแป้งเอ่อปานิปุริเนี่ยนะครับผมให้ความกรอบ
ครับ อืม
นะครับผมเดี๋ยวข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้มีเอ่อมันฝรั่งนะครับแล้วก็มีผักโขม
อ๋อผักโขม ซึ่งวันนี้เราได้ผักโขมจากทางร้านของเลโยอินเดียของคุณจิมเลยนะครับ
ใช่ครับอืม อาหารอินเดียเนี่ยเขาจะมีโยเกิร์ต
ถูกต้อง
อ่าเนี่ยเราก็จะใส่โยเกิร์ต
อืม
เอ่อเพื่อตัดรสชาติด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพช่วยย่อย
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สาขาพาหุรัดแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้าง
อินเดียเอ็มโพเรียม
ใช่เดลเพเรียมนะครับ อีกสี่สาขาอยู่ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อจะมีที่พารากอนนะครับแล้วก็ที่
ที่พารากอนชั้นไหนครับ
พารากอนชั้น G
ชั้นจีนะครับ
นะครับแล้วก็ที่ เอ็มคอเทียเนี่ยเอ่อชั้น B
ครับผม
แล้วก็ที่ Emporium คือชั้น สี่ครับ
อืมเห็นคุณจิมบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ที่เป็นลูกค้าของทางร้านเป็นคนไทยด้วย
ใช่ครับ คนไทยทั้งนั้นครับ
เราดีใจเรารู้สึกว่าใช่ไหมพี่เชฟพึกเรารู้สึกว่าคนไทยเราเปิดรับ
ใช่ครับผม
วัฒนธรรมอาหารหรือว่าเชื้อชาติได้มากขึ้นเสน่ห์ของอาหารอินเดียบ้างล่ะครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าในฐานะคนที่เป็นเจ้าของอาหารแบบเนี้ย
ครับ
เรารู้สึกว่าอะไรคือเสน่ห์ของอาหารอินเดีย
เสน่ห์อินเดียจริงๆอะมันมีหลายหลายอย่างอะนะครับแต่ผมผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าสำหรับคน
ครับ
ที่ไม่เคยลองเลย
อืม
อย่าเพิ่งตั้งธง
<laughs> ตั้งธงว่าโดยเฉพาะคำติดปากคือ
อย่าเพิ่งคิดไปก่อน
เหม็นเครื่องแกงอ่ากลิ่นแรงจังอ่าอย่างเงี้ยฮะ
ใช่มันมันเหม็นแน่มันแรงมันคือ
ครับ
ลองเปิดใจนิดหนึ่งอะนะครับให้กับอาหารอินเดียแล้วจะเห็นแล้วก็จะได้รู้นะครับว่า
ครับผม
อาหารอินเดียมันอร่อยแล้วก็มันเป็นตำนานที่น่าศึกษา
ครับตอนนี้พี่เชฟเราเริ่มไปไกลแล้วฮะ
อ่า
เริ่มนำแป้งมาผ่าเ
ครับ
อ่า
ปิดฝาออกแล้วครับซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะฮะถ้าคุณหาตัวแป้งไม่ได้สามารถใช้เป็นโรตีได้หรือเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะ
ถูกต้อง
ใช่
แยะไปหมด
ครับผม
ครับผม
นะครับสั่งไปแล้วก็ไปทอดอย่างที่พี่เชฟเพิ่งทำ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เปิดฝาออก
ใช่ครับนี่
ตอนนี้ก็ได้สมบูรณ์แบบแล้ว
อ่า
ครับ
คุณจิมทำให้เราตื่นเต้นกับเมนูของคุณจิมมาตั้งแต่ต้นรายการตอนนี้คุณจิมรู้สึกตื่นเต้นไหมยังครับ
ใช่ครับผมเนี่ยผมก็ก็กำลังนึกภาพตามไปนะครับว่า
ว่าจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงผมผมถึงบอกนะครับว่ารู้ซึ้งถึงคนที่จะเดินเข้ามาทานอาหารอินเดียเลยว่าเขากำลังคิดอะไรมาแล้วจะมา
รู้สึกยังไง
อืม
เจอกับอะไร
ซึ่งตอนนี้คุณจิมกำลังคิดอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยให้คุณจิมเล่าให้ฟังว่าหลังจากทานแล้วเขารู้สึกยังไง
ใช่ ถูกต้องครับ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาชิมกันครับ
และเมนูซุปตาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ช่วงเมนูซุปตาร์
และขอต้อนรับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ครับผม
ครับ
ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาชิมเมนูซุปตาของเรากันครับผม
ครับ
มีชื่อไหมฮะ
อันนี้ผมขอตั้งชื่อเอาแบบของเราแล้วกันนะครับว่าแลมทิก้ามาซาล่า
นี
ครับ
อ่า
<laughs> ไปได้ไปได้แอบลุ้นว่าจะเป็นชื่ออะไร
อ่า
ครับผม
อ่า
นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถึงตามประเพณีของรายการเราบ้างนะ
ครับ
เชิญเลยครับทีนี้พี่เชฟ
อ่ะก็วิธีการ ชิมอ่าวิธีการทานนะครับผมก็เราได้ไอเดียมาจากอาหารอินเดียนะของคุณจิมนะก็คือมีตัวแป้งนะครับแล้วคราวนี้ผมมีแป้งผมแอบใส่เครื่องเคียงลงไปด้วยเนี่ยอันนี้ใช้มือหยิบทานได้เลยแ
ครับ
ครับ
ล้วแต่เราก็กินคู่กับเนื้อแกะที่เคลือบด้วยซอสทิกามาซาล่านะ
ครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะ
งั้นลุยเลยครับคุณจิมเชิญเลย
ครับผม
นี่ครับ
ครับ
นี่แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า ต้นตำรับเขาจะเป็นคนชิม
ตอนนี้กลายเป็นตื่นเต้นทั้งคนชิมทั้งคนทำนะฮะคุณผู้ชม
อ่า
ผมถึงกำลังนึกภาพไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
เหมือนกับลูกค้าที่เข้ามาเหมือนกันขออนุญาตนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งที่เห็นขาวๆบนจานนั้นคือโยเกิร์ตนะครับ
ใช่ครับผม
พี่เชฟเก็บมาครบเลยเมื่อกี้ที่วางอยู่ สามสี่ เมนูบนโต๊ะนะพี่เชฟเอามาอยู่ในจานเดียวครบเลยวันนี้ แล้วมันก็จะมีความนุ่มหน่อย
ผมขออนุญาตไปทั้งชิ้นเลยก็ได้ครับ
ครับผมครับ
ซึ่งตัวแลมแกะหรือว่าเนื้อแกะที่เอามาทำอันนี้ที่บอกว่ามาจากเจกุเม่ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่แล้วในการทำนะฮะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งกลับไปทำเป็นเมนูของคุณผู้ชมได้หรือจะมาเป็นแลม
อ่าครับ
ทิก
ทิกก้ามาซาล่า
ทิก้ามาซาล่าก็ได้นะคะ ทำไมตื่นเต้นด้วยก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือเป็นการ รอคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการของเราครับซึ่งเป็นเจ้าของสูตร
อร่อยมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
กำลังจะถามเลย
สุดยอดเลยครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ตื่นเต้นเนี่ยแบบโอ้โห
กำลังจะถามเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะบอกนิดนึงครับว่าเราได้รสสัมผัสอะไรบ้างแล้ว ทำไมถึงรู้สึกว่าเออมันอร่อย
เหมือนกับถ้ามุทานในอาหารอินเดียนะครับ
อืม
เท่ากับว่าได้สามอาหารหมายความว่าสามแกงนะครับ
อืม โอ้ครับผม
ในลูกเดียวเลย
โอ้
นะครับ
โอ้
ก็จะได้จากผักขมที่ ในเมนูเขาเรียกว่าซากนะครับ
อ่าครับผมอืม
แล้วก็ ตัวรสชาติของมันฝรั่ง
อืม
นะครับก็คืออาลู
อาลูอ่า
นะครับ แล้วก็ได้ตัวแลมออกมาพร้อมกับเอ่อ
ไอ้
ไอ้มาซาล่าด้วยนะครับ
มาซาล่าครับ
สุดยอดมากครับ
โอ้โหขอบคุณมาก
ชอบไหมฮะ
ได้เลยนะครับระหว่าง veg กับ non veg นี้แบบ
โอ้
เอามามามาอยู่ในในคำเดียวกันนี่ถือว่าสุดยอดมากครับ
โอ้โห
และนี่คือเมนูของสาขาที่ห้าที่จะเปิดตัว
น่าสนใจครับน่าสนใจ
โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะชิมกันต่ออย่างแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้นี่คือความพิเศษของการถอดสูตรซุปตา by ครัวเชฟซุปตาของเรา ซึ่งก็ได้เมนูเด็ดๆจากร้าน Royal India Restaurant นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิมด้วยนะครับ ที่เปิดร้านให้เราได้มาถอดสูตรซุปตาและได้มาชิม และอาหารอินเดียอร่อยๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับเชฟ
รวมถึงสถานที่ถ่ายทำครับผมกับ Royal India Restaurant ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สาขาพหลรัตน์และฝากด้วยอีก สาม สาขาเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอ
ครับ
นะก็สามารถโทรสำรองโต๊ะกันได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ jgourmet by jagota บี วัน Lighting
ครับรวมถึงแพนด้าสปีดและเสื้อผ้าจากแบรนด์ลูกช้างครับผม ติดตามชมรายการ
SuptarKitchen
ครัวเชฟซุปตาครับได้ทุกวันอาทิตย์
ทางช่องอมรินทร์ เอช ดี ที วี สามสิบสี่ ครับ
เที่ยงครึ่งครับ วันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ เราทั้งสามคนลาแล้ว สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของดีเมนูเพื่อซุปเปอร์สตาร์อยู่ที่นี่ ครัวเชฟซุปตา
Amarin Tiwi.